ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ไปที่เชียงราย ทหารยังเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สร้างความสุขให้กับชุมชน เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดกองกำลัง กองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ลงพื้นที่ทำการช่วยชาวบ้านเก็บเกี่ยวผลผลิต การเกี่ยวข้าวให้แก่นายสวัสดิ์ชัยมาเชื้อณบ้านป่าอ้อยหมู่ที่ ห้า ตำบลจอมหมอกแก้ว อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นการช่วยเหลือแก้ไขความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา เนื่องจากขาดแคลนแรงงาน อันเป็นต้นทุนที่ทำให้การเกี่ยวข้าวสูงขึ้น ซึ่งกำลังพลและเกษตรกรเจ้าของนาร่วมกันเก็บเกี่ยวข้าว ในแปลงนาได้จำนวน สาม ไร่ น้ำหนักกว่า สองจุดห้า ตัน เป็นนโยบายของกองทัพในการช่วยเหลือประชาชน บรรเทาสาธารณภัย และช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในท้องถิ่น ทหารยังเป็นที่พึ่งของประชาชน และมีความรักความสามัคคีในท้องถิ่น ระหว่างทหารกับประชาชน
ฮะ เป็นยังผมได้หมดละได้หมดละ เอาไป
ไปก็มีอยู่ <laughs> ก็มีอยู่